สวัสดีค่ะเหล่าสมาชิกค่ะเจอกับส้มอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้เนี่ยก็จะเป็นช่วงที่หลายคนกักตัวกันแล้วส้มก็เป็นคนหนึ่งเหมือนกันที่ถ้าเกิดว่าเราไม่จำเป็นจริงๆเนี่ยนะคะ ก็จะไม่ออกไปไหนก็เป็นการหยุดเชื้อช่วยชาติแหละ ซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้พอเราหยุดอยู่บ้านค่ะสมาชิกขา มันก็ต้องมีระเบียบวินัยมากยิ่งขึ้นอย่างแรกเลยที่เราต้องให้ความสำคัญก็คือถ้าหลายคน work from home work from home เนี่ยนะคะ สมมุติเรามาทำงานที่บ้านก็จริง เราก็จะมีเวลาแบบ flexible ก็คือเหมือนแบบ มันยืดหยุ่นได้ก็จริง แต่ว่าสำหรับส้มเนี่ยส้มคิดว่าถ้าเกิดว่าเรายิ่ง work from home เนี่ยระเบียบวินัยต้องสำคัญหนึ่งเลย คุณต้องตื่นให้มันตรงเวลา เลิกงานให้ตรงเวลา แล้วทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะคะ การดูแลตัวเองโดยเฉพาะเรื่องของสุขภาพและอาหารการกินนี่สำคัญมากเลยค่ะ สมาชิกขา ต่อมาวันนี้เข้าเรื่องของเราค่ะ สมาชิกขา เพราะว่าอะไรหยุดอยู่บ้านนะคะ เราก็ต้องดูแลตัวเองให้สวยให้หล่ออยู่ตลอดเวลาถามว่าเฮ้ยมันจริงหรือเปล่าจริงเลยค่ะ มันเหมือนเป็นการสร้างขวัญกำลังใจค่ะ สมาชิกให้กับเราให้ดูสวย ให้ดูดีแล้วก็ให้ดูหล่อ perfect อยู่ตลอดเวลา ซึ่งสำหรับอ่า Extra นะคะ เจ้าตัวนี้คือ Extra White Nourishing ตัวนี้เนี่ยผู้หญิงก็ใช้ได้และผู้ชายก็ใช้ได้ เดี๋ยวขออนุญาตพูดชื่อเต็มละกัน ชื่อเต็มของเขาก็คืออา Hatch Body Lotion Extra White Nourishing ค่ะ packaging เก่าที่บอกขายดีอยู่แล้ว แต่พอเป็น packaging ใหม่ที่เขาเปลี่ยนก็คืออยากให้มันดูหรูหรา ให้ดู luxury มากกว่าเดิม แต่ที่สำคัญเราก็สามารถจับต้องได้โดยการทามันเข้าไป หนึ่ง ขวดใหญ่แบบนี้มีปริมาณทั้งหมด ห้าร้อยมิลลิลิตร สมาชิก ซึ่งต้องบอกเลยนะว่าตัวส้มเองอ่ะใช้แล้วชอบมากแล้วเมื่อกี้ ก่อนเข้ารายการมาแอบทามา คือบอกเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าครีมดีๆนะคะ ที่มันเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวนะ มันจะเหนียวมากสมาชิก แล้วยิ่งอากาศบ้านเราเนี่ยพอมันเหนียวแบบนี้เราก็จะไม่ชอบใช่ปะเราก็ต้องดูแลตัวเองให้ผิวเรามีความชุ่มชื่น แล้วก็ดูกระจ่างใสเพิ่มความมั่นใจให้กับเหล่าสมาชิกใช่ไหมวันนี้นะคะ Extra White Nourishing บอกว่าให้ความชุ่มชื้นด้วยกระจ่างใสด้วยแล้วที่สำคัญไม่เหนียวเหนอะหนะเลยส้มเป็นคนหนึ่งที่ใช้แล้วบอกคุณผู้ชมเลยว่า มันเบาสบายมากเลยสมาชิกค่ะ มันเบาสบายมากจริงๆกับผิวของเรา เริ่มกันที่ตัวนี้มีอะไรบ้างที่มีส่วนผสมส่วนประกอบที่สำคัญละกันนะคะ คือสารสกัดจากใบมาบารี่ค่ะ ตัวนี้จะเป็น whitening อย่างดีเลยสมาชิก whitening ที่จะทำให้ผิวเราขาวกระจ่างใส อันนี้สำหรับใบมาบารี่นะสองก็คือมีสารสกัดจากพืชถึงเจ็ดชนิดด้วยกัน พืชเจ็ดชนิดนี้มีอะไรบ้าง อย่างเช่นยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ ก็จะมีดอกมาโลนะคะ ใบเปปเปอร์มินต์ ดอก speedwell ใบ lemon balm นะคะ แล้วก็ดอกยาโร ซึ่งเจ็ดอย่างนี้อาจจะพูดไม่ครบ แต่ว่าเจ็ดอย่างนี้ที่เป็นพืชเจ็ดชนิดเนี่ยจะช่วยปรับผิว นอกจากให้ขาวกระจ่างใสแล้ว ใครหรือสุภาพบุรุษหรือคุณสุภาพสตรีท่านไหนที่รู้สึกว่า ผิวเราแบบดูกระดำกระด่าง ดูมีจุดด่างดำตัวเนี้ยนะคะ ที่มีสารสกัดจากพืชถึง เจ็ด ชนิดเนี่ยเขาจะช่วยในการปรับผิว และก็ลดจุดด่างดำให้มันแบบดูจางลงนะ อันนี้คือเราใช้ทั้งตัวได้เลยนะคะ พร้อมกับเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวด้วยเออเลิศตรงนี้นี่แหละ แล้วก็ยังมีวิตามิน บี สาม ด้วยนะคะ ที่เราใส่เข้าไปที่ช่วยทำให้ผิวกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นค่ะ นอกจากนี้จริงๆแล้วเนี่ยส่วนตัวส้มใช้ยี่ห้อหนึ่งแต่ยี่ห้อที่ส้มใช้บอกคุณผู้ชมตรงนี้ว่าหมดเร็วมาก แล้วก็ราคาแรงมากเลย แต่วันนี้พอเรามาอยู่ใน JoinAndCoin เราเห็นว่าตัวนี้มีคอลลาเจนใส่ลงไปด้วย คอลลาเจนเขาจะทำหน้าที่อะไร ถ้าเราพูดถึงคอลลาเจนก่อน คอลลาเจนเนี่ยนะคะ เวลาที่เราใส่ลงไปในพวก วิตามินหรืออาหารเสริมต่างๆ เขาจะมีส่วนช่วยทำให้ผิวของเรามีความยืดหยุ่น ซึ่งจริงต้องบอกว่าเออสำหรับพวกครีมต่างๆที่ใส่คอลลาเจนเนี่ยบางทีใส่น้อยมาก แต่ตัวนี้เขาใส่คอลลาเจนจากปลาทะเลน้ำลึกนะจ๊ะ ใส่จากปลาทะเลน้ำลึกเลยที่ช่วยทำให้ผิวนะคะ ดูนวลเนียน ดูนุ่ม แล้วก็ดูยืดหยุ่น แล้วก็ผิวขาวกระจ่างใสเพิ่มความมั่นใจ เปรียบเสมือนเป็น whitening lotion สูตรนี้ย้ำและรับประกันว่าสมาชิกชอบแน่นอนใครใช้ ยิ่งเขาปรับสูตรเนี่ยนะคะ จะช่วยทำให้เวลาที่เราทาผิวไปแล้วเนี่ยมันนุ่ม มันละมุน มันชุ่มชื้น มันดูบางเบา แล้วไม่เหนียวเหนอะหนะเลย เหมาะกับอากาศบ้านเรามากๆ ใครที่รู้สึกว่าผิวคล้ำ อยากจะปรับผิวให้ดูขาวกระจ่างใส มีจุดด่างดำนะคะ ไม่ชอบความเหนียวเหนอะหนะส้มบอกเลยนะว่าสูตรนี้ตอบโจทย์มาก เต็มเปี่ยมไปด้วยสารสกัดจากพืชนะคะ นานาชนิดด้วยกัน แล้วก็บอกเลยว่าสำหรับใครที่ซื้อไปเนี่ยนะคะ คุณจะได้คุณสมบัติถึง สาม อย่าง คือกระจ่างใส เนียนนุ่ม และสุขภาพดี ทั้งหมดนี้อยู่ใน Hatch Body Lotion Extra White Nourishing ค่ะ วันนี้นะคะด้วยเป็น packaging ใหม่แบบนี้เนี่ยก็สามารถไปซื้อกันได้แล้วที่ เจ ซี Shop ทุกสาขาทั่วประเทศและประเทศเพื่อนบ้าน เราสามารถสั่งซื้อได้ที่ไหนกันบ้าง ก็เอาอย่างนี้ละกันสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน เจ ซี เอ็ม Commerce นะคะ ตอนนี้ทุกคนต้องทำออนไลน์หมดแล้ว เพราะว่าถ้าเราจะออกไปที่ไหนก็กลัวติดเชื้อใช่ไหมตอนนี้นะคะ จริงๆแล้วเขามีมานานแล้วแหละสำหรับแอปพลิเคชัน เจ ซี เอ็ม Commerce เนี่ยเป็นแอปที่ดีมาก สั่งซื้อได้เลยชอบสินค้าไหน กดดาวน์โหลดแอปนี้ก่อน เจ ซี เอ็ม Commerce นะคะ แล้วก็สั่งซื้อตัวนี้ชื่อเต็มๆก็คือ Hatch Body Lotion Extra White Nourishing ค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรย้ำอีกรอบบางเบาไม่เหนียวเหนอะหนะแล้วที่สำคัญเต็มเปี่ยมไปด้วยความกระจ่างใสเนียนนุ่มและสุขภาพดีฝากไว้ตรงนี้นะคะ อย่าลืมดูแลตัวเองกันในช่วงที่เราต้องกักตัวแบบนี้ สุขภาพสำคัญออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอและที่สำคัญที่สุดทำจิตใจให้ผ่องใสดูแลผิวของคุณให้สวยและหล่อไปพร้อมกับส้มนะคะเอาละค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้ากลับมาเจอกับส้มใหม่ สินค้าดีๆมีที่นี่พร้อมกับส้มและ JoinAndCoin ค่ะ ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ